สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้กินหยังวะติ มื้อนี้มากินไอ้อันนี้พี่น้อง ปลาสลิด ปลาสลิดอบแห้ง แล้วก็อันมีปลาร้าสับ อันนี้ปลาร้าสับยายแก้ว ปลาร้าสับกินกับปลาสลิดอบแห้งพี่น้อง มามามา จวดจวดกินข้าวด้วยกัน เนี่ย จวดจวดกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ปลาร้าสับ กินกับปลาสลิดจ้ะพี่น้อง ข่อยก็กินน้ำปลาร้าสับเนี่ย ใส่อันนั้นพร้อมพี่น้อง อันนี้หยังเนี่ย ยกไปเอายังให้แม่สองหัว หัวหอม หัวหอมมันเข้ากัน มาจิ้มกับปลาร้าสับ หัวหอมแดงแม่ ลืม อร่อย กินมือแล้วค่อยอ่ะ ไว้จะถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าปกใหม่ เนี่ย ฮะ มากินเลยจวดๆ พี่น้อง จวดๆ จวดนำกัน จวดคือหยังอะ จวดอันนี้แหละ หอมแดงข่อย ยายแก้วไม่ได้แกะ ใช้ฟันเด้อพี่น้องเด้อ โทษเด้อ อาจจะไม่สุภาพสำหรับหน้ากล้อง <laughs> ใช้ฟันกัดเลย เนี่ยมันลอกเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันลอก ปกติยายแก้วจะปอกมาไงพี่น้อง แม่นบ่ ปกติยายแก้วจะปอกนะ ไม่ได้ปอกก็ใช้ฟันกัดเลยล่ะ หอมแดง มาจิ้มกับปลาร้าสับนี่นะมันเข้ากัน กับอันพริก อันนั่น มะม่วง กิน ขอโทษเด้อ กินอันนี้คือเก่า กินมือ นะ จวดๆ หมากม่วง จิ้มกับปลาร้า ติดตามพวกเขา แซ่บบ่เจ๊แก้วได้แซ่บจ้ะเนี่ย เนื้อปลาสลิด แซ่บๆ ปลาร้าสับ หมกม่วง อร่อย ไม่มีผ้าเช็ดมือ จิ้ม กับปลาร้าสับ อร่อย สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากินนะเด้อพี่น้อง ฮักทุกคนทุกคนนะจ้า